วันศุกร์นะจ๊ะถึงแล้วอะใครวันศุกร์บ้าง คนวันศุกร์ไหนรายงานตัวให้ชื่นใจหน่อยซิคนวันศุกร์เรามาดูความรักกันในเดือนกันยายนนะคนที่เกิดวันศุกร์นะเริ่มเลย ว้าวคิงถือเหรียญ5ไม้ทะเลาะกับใครมาหรือเปล่า <laughs> Devil ว้าว Strength ปัญหาเดิมๆอะเนาะ3ไม้ แหมขึ้นมาคิงถือเหรียญใบแรกตอนแรกคิดว่าอุ้ยตายละวันศุกร์ต้องไม่มีปัญหาอะไรแน่เลยเปล่าจ้า <laughs> มาอ่ะคนวันศุกร์ ถ้าคุณโสดสนิทก่อนแล้วกันเนาะเราอาจจะ มีเรื่องให้เราต้องแก้ปัญหาอาจจะเป็นเรื่องการงานหนี้สินความรับผิดชอบอะไรของเราเราก็เลยอาจจะยังไม่ได้สนใจในเรื่องความรักเพราะมันมีเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งปะทะในที่ทำงานหรือในที่บ้านอะไรต่างๆเกี่ยวกับคนอะเนาะมันมีการทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับคนค่อนข้างเยอะแล้วก็โอ๊ยตายวุ่นวายมากยังไม่พร้อมจะไปมีความรักใดๆก็ตามเนาะแล้วมันก็มีเรื่องหนี้สินอะไรต่างๆที่อาจจะมีได้เนาะเป็นปัญหาเดิมๆที่คุณต้องแก้วนไปซึ่งคุณรู้อยู่แล้วว่าคือเรื่องอะไรมันบอกแบบนี้เพราะไพ่ Strength มันเป็นไพ่ที่บอกว่าเป็นเรื่องเดิมๆถ้าเดือน สิงหาคมคุณเคยทะเลาะกับใครเรื่องอะไรมันก็ยังวนไปเนาะทะเลาะในที่ทำงานคนในที่ทำงานไม่ให้ความร่วมมือหรือมีปัญหาหนี้สินหรือมีปัญหากับที่บ้านใดๆก็ตามเนี่ยมันก็คือจะเป็นปัญหาวนไปมันเป็นเรื่องคนนะก่อนนะอันดับแรกคือเรื่องคนแล้วก็เรื่องหนี้สินสำคัญ2อย่างที่มันจะต้องทะเลาะวนๆไปหรือในเรื่องหน้าที่การงานอะไรอย่างงี้เนาะคือเรื่องเดิมๆนะคุณก็จะเมื่อไหร่ปัญหาจะจบสักทีอะไรอย่างงี้เนาะฉันจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นอะไรประมาณนี้นะอันนี้คือคนวันศุกร์เป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องหนี้สินอะไรเงี้ยซะส่วนใหญ่ถ้าเป็นคนโสดนะคะคือคุณยังไม่ได้โฟกัสอะไรขนาดนั้นนะหรือถ้ามีคนเข้ามาเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเขาเข้ามาทำไมวะมิจฉาชีพหรือเปล่าวะหรือจะมาหลอกเงินเราหรือเปล่าวะหรือว่าแบบ เข้ามาต้องการอะไร อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะมันมีไพ่ Devil เปิ้ลมองว่ามันอาจจะมีความรู้สึกว่าเข้ามาเนี่ยเข้ามาต้องการอะไรแบบหวังผลประโยชน์อะไรไหมซึ่งไอ้ความเอ๊ะของคุณนะเปิ้ลมองว่าดีไม่ต้องรีบนะให้เราใช้เวลาในการดูค่ะเวลามันจะเป็นตัวช่วยให้เราเห็นอยู่แล้วเนาะว่าอย่าเพิ่งไปปุ๊บปั๊บรับโชคเพราะอะไรไพ่ Devil มันเป็นไพ่ของความใจร้อนปุ๊บปั๊บรับโชคเป็นไพ่ของการที่เราแบบเห็นแค่ภายนอกยังไม่รู้จักดีพอแล้วเราก็แบบเฮ้ยเราแบบอินกับเขามากเลยอะไรอย่างงี้เนาะแล้วแบบเขาเข้ามาเงี้ยถ้าเรายังไม่อินเราจะแบบเอ๊ะนึกออกปะมาหลอกเราปะวะ scammer ปะวะแบบ romance scam ปะวะหรือว่าแบบอะไรเงี้ยยิ่งถ้าเป็นรักทางไกลออนไลน์นะให้พึงระวังเลยค่ะว่าเอ้ย เขาแบบมีคู่มีแฟนแล้วไหมจะมาหลอกตังเราหรือเปล่าหรือว่าจะมาหลอกแบบ อะไรสักอย่างในตัวเราอ่ะให้เราช่วยงานขอเงินเราหรือมาหวังทางกายเราไปเป็นได้ทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นอย่ารีบไม่ได้บอกว่าให้กลัวแต่ว่าให้เราระวังเฉยๆถ้ามันเป็นคนใหม่ๆเข้ามาแล้วดูแบบเร่งร้อนเร่งรีบในความสัมพันธ์เหลือเกินเนี่ยเขาต้องการอะไรกับเรา ความรักที่ดีมันต้องไม่รีบนึกออกปะถ้าเขารีบเนี่ยแปลว่าไม่ใช่ละมันดูแปลกๆให้คุณเอ๊ะให้เราระมัดระวังตัวเอาไว้นะว่ามันอาจจะมีแบบนั้นหรือเป็นคนที่มีคู่มีแฟนแล้วแล้วแบบมาเหมือนมาเตาะมาแอลอะไรคุณเฉยๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องดูดีๆเพราะเราจะมีความแบบเอ๊ะมันต้องการอะไรเนอะเราเลยทะเลาะกับตัวเองเนอะว่าแบบยังไงหรือบางทีมันก็มีคนรอบตัวมาบอกเราว่าไอ้คนนี้มันไม่ดีนู่นนี่นั่น เราก็ไม่ค่อยอยากฟังไงเพราะเราเหมือนจิตใจมันแบบว้าวุ่นไปหาเขาแล้วเนี่ยก็ดูดีๆเนาะอย่าปึ๊บปั๊บรับโชคอย่ารีบไปให้ใจเพราะต้องบอกว่ามันยังไม่เป็นความรักนะความสัมพันธ์ที่คุณเจอถ้ามันมีเข้ามาถ้าคุณเป็นคนโสดนะความสัมพันธ์นี้มันยังไม่เป็นความรักค่ะมันเป็นความเหมือนแบบชอบกันที่เปลือกเอ้ยชอบรูปร่างหน้าตาชอบว่าเขารวยชอบที่ฐานะการเงินของเขาชอบโปรไฟล์เขาบางทีมันอาจจะเป็นแนว romance scam ก็ได้ถ้ามันเป็นรักทางไกลแล้วคุณยังไม่เคยเจอเขาเนาะแนะนำว่าให้เราเจอเขาให้ได้ก่อนแล้วเราค่อยไปชอบเขาถ้าเรายังไม่มีความสามารถในการเจอกันได้แบบชวนไปเจอเขาก็มีเหตุผลในการที่จะบอกปัดเรานู่นนี่นั่น ไม่ใช่ละให้เราเอ๊ะเนาะอันนี้คือมันเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังเนาะบางคนก็ไปเจอคนที่มันมีความแตกต่างกันเยอะๆอะไรเงี้ยเนาะก็ดูดีๆเนาะแตกต่างกันได้หลายหลายหลากเลยนะคือแบบอายุต่างกันฐานะต่างกันคนละศาสนา อาชีพการงานต่างกันพื้นเพต่างกันการศึกษาต่างกันฐานะอะไรเงี้ยได้หมดเนาะแล้วมันก็จะมีความแบบขัดแย้งอะไรเงี้ยได้ง่ายก็ต้องดูไปนานๆไม่อยากให้รีบเลยรวมถึงคนคุยด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นเหตุนี้เหมือนกันว่าเราไปเจอคนที่เขาดูแบบแตกต่างกับเราปะอะไรเงี้ยแตกต่างได้ในทุกมิติเลยนะแล้วมันก็จะทำให้มีความขัดแย้งไม่ลงรอยการทะเลาะปะทะกันได้ง่าย ก็ต้องรอดูค่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาได้มากน้อยแค่ไหนนะมันไม่ได้เห็นว่าจะเลิกคุยกันแต่ว่ามันอาจจะแบบทะเลาะกันปุ๊บก็จะมีการเว้นระยะ แต่ไม่ได้เห็นว่าหยุดคุยแปลว่าถ้าในเดือนกันยายนมันเงียบหายไปเนื่องจากทะเลาะกันก็เป็นไปได้ว่าเดี๋ยวมันจะมีการวนกลับมาเพราะไม่ได้เห็นว่าขาดแต่ถ้าเกิดคุณทะเลาะกันเนื่องจากว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่มีแฟนแล้ว ช่วงเดือนนี้มันก็จะเป็นอะไรที่คือมันเห็นว่ามันยังวนเวียนอะเนาะถ้าเราใจไม่แข็งพอมันก็จะพูดเหมือนกันทุกครั้งว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าสี่เศร้าเนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้มแข็งพอเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณมีค่าในตัวเองมากพอคุณจะไม่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องแชร์ความรักกับใคร นะแต่ถ้าตอนนี้คุณยังไม่ไหวมันก็ไม่ได้ไปบังคับอะไรคุณเนาะคุณก็จะต้องคิดได้ด้วยตัวคุณเองเนาะเรามีวิธีของเราเองว่าเราจะต้องทำยังไงให้เราหลุดออกมาจากพันธนาการแต่ถามว่ายากไหมด้วยความมีเดวิลมันยากค่ะมันมีอะไรไม่รู้ที่เป็นเหตุผลข้างๆคูๆที่คุณจะเลือกที่คุณจะเอาตัวเองเอาโซ่พันตัวเอง เอาโซ่พันตัวเองเนาะให้มันอยู่ในความสัมพันธ์นี้เนาะบางคนก็อาจจะไม่ได้มีไปเจอคนมีคู่มีแฟนก็ได้แต่ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็แบบยังวนเวียนอะ ตัดกันไม่ขาดเหมือนคู่เวรคู่กรรมเหมือนเรารู้สึกว่านี่มันเจ้ากรรมนายเวรหรือมันเป็นแบบคู่กรรมปะวะคือตัดกันไม่ขาดทะเลาะกันไปเหมือนจะออกจากกันไปแล้วกลับมาอีกออกจากกันแล้วก็กลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ยังคงวนเวียนค่ะต้องบอกแบบนี้ถ้าเกิดใครเป็นสถานการณ์แบบนี้นะมันก็จะยังวนเวียนอาจจะเป็นคุณทักไปหาเขาก่อนด้วยซ้ำก็ได้นะว่าแบบยังไม่อยากจบอะแล้วก็วนเวียนในความสัมพันธ์เป็นไปได้นะคนมีคู่ระมัดระวังเรื่องอารมณ์การทะเลาะเบาะแว้งหึงหวงแล้วก็เรื่องการเงินอันนี้สำคัญมากซึ่งก็เป็นเรื่องเดิมๆค่ะที่คุณจะทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ทะเลาะกันมันจะมีช่วงแบบเว้นระยะ แบบมันก็จะมีความเหมือนแบบขี้เกียจคุยเบื่อคุยกันไม่รู้เรื่องไม่ลงรอยอะไรแบบนี้เนาะแนะนำว่าให้เอาใจเขามาใส่ใจเราถ้ามันไม่ใช่เรื่องบุคคลที่3ในเชิง ชู้สาวหรือแบบเป็นเรื่องอะไรที่มันแบบจริงจังมากเนาะเปิ้ลคิดว่าให้เราแบบมีสติเยอะๆเพราะไพ่เดวิลคือไพ่อารมณ์หุนหันพลันแล่นเหมือนกันหงุดหงิดขี้หึงหึงหวงไปโดยที่แบบ บางทีมันไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นไปได้แล้วมันทำให้มันเกิดความเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์แล้วก็ทะเลาะแล้วก็เว้นระยะหรือบางทีมันก็เป็นการหงุดหงิดในเรื่องของการเงินวิธีการใช้เงินหรือภาระหนี้สินอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้มันก็จะทะเลาะวนไปในเรื่องเดิมๆอะเนาะมันไม่เห็นวิธีแก้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทำคือถ้ามันเป็นเรื่องเดิมอะแปลว่าวิธีการที่เราใช้อะมันผิดปะมันถึงยังคงอยู่มันยังแก้ไม่ได้แปลว่าเราต้องกลับมาอยู่กับตัวเองเนาะมาคิดว่าเอ้ยวิธีที่เราใช้เนี่ยมันไม่ถูกแล้วแปลว่ามันไม่ มันไม่ work เราต้องเปลี่ยนวิธีทำเหมือนเดิมผลลัพธ์เหมือนเดิมเปลี่ยนวิธีผลลัพธ์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเปิ้ลฝากไว้เราก็ไม่จำเป็นต้องรีบไปปะทะรีบไปคุยรีบไปขัดแย้งรีบไปแบบหาทางออกแต่เราถอยกลับมาอยู่กับตัวเองเพื่อหาคำตอบให้กับตัวเองก่อนว่าจริงๆแล้วมันควรจะแก้ไง ให้คุณมีเวของคุณเองก่อนแล้วคุณค่อยไปคุยกับคู่ของคุณเนาะแล้วมันถึงจะโอเคนะถ้าเกิดมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งแต่ถ้ามันเป็นเรื่อง รักสามเศร้าใดๆก็ตาม ยังไม่เลือกยังไม่ตัดสินใจปัญหาก็ยังคาราคาซังวนเวียน นะจ๊ะ <laughs> นี่คือคนมีคู่ วันศุกร์อย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะคนมีคู่อะถ้ามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันให้เราถอยกลับมาอยู่กับตัวเองก่อนถ้าเราทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆเนี่ยวิธีการแก้ของเราเหมือนเดิมไหมให้เรากลับมาเรื่องมือที่3ค่ะมันจะยังคงอยู่ในเดือนนี้นะ แต่ยังไม่เลิกกันคือเขาจะนิ่ง เหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบนิ่งสยบการเคลื่อนไหวเพื่อแบบ คิดไม่ออกอะว่าจะทำยังไงดีก็นิ่งไว้เป็นกลยุทธ์ที่เขาใช้อะไรประมาณนี้แล้วเราก็อาจจะวาวุ่นใจว่าเฮ้ยตกลงจะยังไงนู่นนี่นั่น มันอาจจะเกรี้ยวกราดไม่ได้นะอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาเพราะเขาจะนิ่งใส่แล้วพอยิ่งนิ่งใส่เราจะยิ่งหงุดหงิดนึกออกปะ มันจะเป็นปัญหาเดิมๆคุยกันไม่รู้เรื่องในเดือนนี้ถ้าเปิ้ลแนะนำคือ นิ่งๆกลับมาอยู่กับตัวเองว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงถ้าปัญหาเป็นแบบนี้ถ้าเกิดเป็นเราเราจะแก้ปัญหายังไงเขียนออกมา1 2 3 4ก่อน ในเดือนนี้ยังไม่เห็นว่ากลับมานะคะแต่ไม่เลิกกันยังไม่ได้เลิกกันถูกปะคือเนี่ยไม่ได้เห็นว่าเลิกกันเพราะว่ายังตัดสินใจไม่ได้แล้วมันก็ยังเป็นอย่างเงี้ย คือยังอยู่ไกลๆกัน ยังไม่เลิกกันในเดือนกันยายนแน่นอนแต่มันจะเหมือนแบบอยู่ไกลกันเปิ้ลก็เลยมองว่าเขาอาจจะยังไม่ได้กลับมาอยู่ที่บ้านด้วยกันกับเราเนอะเพราะว่ามันยังแก้ปัญหาไม่ได้ค่ะให้อดทนในเวลานี้ที่เราอยู่คนเดียวหรือเราแบบมีเวลาที่เราไม่ได้อยู่กับแฟนเราเนอะเป็นเวลาในการคิดทบทวนค่ะอย่าไปรอว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เขาจะกลับมาเมื่อไหร่เขาจะกลับมาเราต้องหาทางแก้ปัญหาว่าจริงๆแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นอ่ะเราควรจะต้องแก้ยังไง ปัญหาคืออะไร ถ้าให้เขาเลือกนะเปิ้ลเห็นว่าเขายังเลือกไม่ได้เขายังแบบสองจิตสองใจคือคนนึงผูกพันอีกคนนึงก็อาจจะเป็นของใหม่หรืออะไรเงี้ยเปิ้ลไม่รู้แต่แค่ว่าเราต้องอยู่ในพื้นที่ของเรานะแล้วเราก็ดูซิว่าคุณค่าของเราอยู่ที่ไหน อะไรที่ทำให้เขาไม่เลิกกับเราถ้าเรายังไม่อยากเลิกนะเราต้องถามตัวเองว่าอันที่หนึ่งอย่าเพิ่งไปรอเขาเราถามตัวเราเองก่อนว่าเรายังอยากไปต่อความสัมพันธ์นี้ไหมถ้าเขานอกใจเราอะเรายังไว้ใจเขาได้ไหมหรือจริงๆแล้วเราอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขาถามตัวเองให้รอดก่อนเรื่องนี้ซึ่งเวลา1เดือนนี้ค่ะเป็นเวลาที่คุณควรจะอยู่กับตัวเองและถามตัวเองไม่ใช่แบบเมื่อไหร่จะกลับมาเมื่อไหร่เขาจะแก้ปัญหาตกลงเขาจะยังไงเขาจะกลับมาไหมนู่นนี่นั่นกลับมาแล้วความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นจริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดเราไม่สามารถให้อภัยเขาได้หรือเรายังหลอนในเรื่องของการที่เขามีบุคคลอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์เนาะเราจำเป็นต้องวางแผนนะระยะเวลานี้เป็นจังหวะที่ดีที่จะต้องวางแผน มากกว่านะคะไม่ต้องรีบนะเดือนกันยายนเขาจะยังไม่กลับมาแต่เขาจะยังไม่เลิกกับเราแน่นอน คนคุยจะไปต่อดีไหมจริงๆอ่ะมันอยู่ที่เราเลยมีความแตกต่างกันป่ะรักทางไกลหรือมันทะเลาะกันบ่อยป่ะหรือมันเป็นเรื่องบุคคลที่3เนี่ยเมื่อกี้ที่พูดมาคือมันขึ้นมาหมดเลยทุกเรื่องเนอะ ก็เลยต้องบอกว่าแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าคนคุยก็ดูเหนื่อยดูมีอุปสรรคปัญหาดูมีความไม่เข้ากันในบางเรื่องสิ่งที่จะบอกได้คือเราจำเป็นต้องกลับมาถามตัวเองคือต้องบอกงี้เปิ้ลไม่ได้เห็นว่ามันเป็นความรัก มันยังไม่ได้รักกันขนาดนั้นแต่มันเป็นความแบบอยากเอาชนะก็ได้อยากได้อะคือแบบคนคนนี้ฉันยังไม่ได้เขายังไม่ได้เป็นแฟนฉันอะหรือเปล่าอันนั้นที่หนึ่งให้เราไปคิดสองเราชอบเขาที่เปลือกหรือเปล่ารูปร่างหน้าตาฐานะการเงินตำแหน่งหน้าที่จริงๆมันเป็นความรักหรือเปล่า อันที่สองเนาะที่เราจะต้องไปคิดเนาะเราถึงจะตัดสินใจได้ว่าเราควรจะไปต่อไหมแต่ถ้าเราบอกเราก็ไม่ได้มีใครป่ะ เราก็ไม่ได้มีใครป่ะเราก็ไม่ได้เดือดร้อนกับการคุยกับเขานะก็สามารถคุยต่อได้นะทำไมเราต้องรีบบอกตัวเองว่าจะคุยหรือไม่คุยด้วยในเมื่อถ้าเกิดเราไม่ได้มีคนอื่นนะแต่ถ้าเกิดมันมีหลายคนเข้ามาแล้วเราจะต้องเลือกใครสักคนหนึ่งไอ้พวกคนที่มันห่วยๆนะเราก็ตัดทิ้งไปก่อนแต่ถ้าบอกไม่ฉันก็มีแค่เขาคนเดียวฉันโฟกัสเขาแต่ทุกคนมักจะชอบต้องการความชัดเจนนึกออกปะว่า จะคุยต่อหรือจะพอดี คำถามที่จะถามต่อไปก็คือแล้วถ้าไม่คุยอ่ะ คุยกับคนอื่นป่ะ หรือว่าถ้าไม่คุยแล้วไงต่อ คือถามสิ่งเนี้ยแล้วผลลัพธ์อ่ะ มันจะเหมือนกันหรือมันจะไม่เหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องไปถามตัวเองนะจ๊ะ ความรักจะดีขึ้นไหมเมื่อกี้พูดหมดแล้วนะคือทุกอย่างถ้ามีปัญหาอุปสรรคมันจะวนๆแปลว่ามันจะไม่ดีขึ้นแต่มันก็ไม่แย่ลงนึกออกมันเป็นอย่างนี้คือมันจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียก็ไม่รู้เนาะถ้าทุกคนถามปัญหาในเรื่องของความรักว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นไหมไม่ว่าคุณจะโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือมีคู่ วนๆแปลว่ามันก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเห็นว่าเลิกกันไหมไม่เห็นว่าเลิกกันเห็นคุยกันอยู่ไหมก็ยังคุยกันอยู่แต่ทะเลาะกันเรื่องเดิมไหมก็ยังทะเลาะกันอยู่ปัญหาแก้ไหมยังไม่ได้แก้อ่ะประมาณนี้นะเขาสัญญาว่าจะกลับมาถ้าแก้เรื่องที่ตั้งใจไว้สำเร็จ ยังไม่สำเร็จค่ะเปิด Romance Angel ให้นะคะทุกคน นะ Energy ความรักของคนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนกันยายนนะคะจะเป็นยังไงบ้าง Express your love นะบางทีมันขาดเรื่องความหวานเนาะ คนที่แบบเป็นแฟนกันอะบางทีมันก็ต้องบอกรักกันบ้างบางทีมันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาก็ได้ใครที่มีเรื่องบุคคลที่3หรือมันมีความเรื่องหึงหวงมันมีแต่ทะเลาะกันไงแต่มันไม่เคยแบบโรแมนติกบอกรักหรือมันอาจจะโอ๊ยฉันลืมไปแล้วว่าฉันเคยบอกรักครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะไรเงี้ยมันก็เป็นไม่ได้ไพ่มันก็เลยขึ้นมาว่า express your love เนาะคือมันเหมือนไม่ได้พูดบอกรักกันมานานแล้วอะแล้วมันก็มีแต่ความหึงหวงทะเลาะเบาะแว้งแล้วมันก็อยู่มันก็น่าเบื่อให้เราคิดอย่างนี้สมมติ เป็นเราเนาะกลับบ้านปุ๊บแล้วเราไปเจอแบบทุกครั้งไปเจอแฟนก็คือชวนทะเลาะตลอดเลยจับผิดตลอดเลยแบบนู่นนี่นั่น เราจะรู้สึกอยากกลับบ้านปะหรือเราจะรู้สึกว่า พยายามจะกลับบ้านให้ช้าที่สุดแบบไปพยายาม hang out กับเพื่อนไปทำอะไรก็ได้ที่มันมีความสุขกว่าการอยู่บ้านเพราะบ้านมันร้อนบ้านมันไม่ homey บ้านมันไม่อบอุ่นมันไม่ได้กลับไปแล้วรู้สึกเหมือนอยู่กับนางฟ้าเหมือนตอนแรกที่เราจีบกันหรือเป็นแฟนกันแบบอู้ตายแล้วนางฟ้าตอนนี้กลายเป็นยักษ์ขมูขี่จากกลับบ้านก็คือแบบทำไมกลับดึกไปทำอะไรมานู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกไม่โอเคแต่ถ้าเราแบบอ่อนหวานบอกรักสร้างบรรยากาศโรแมนติกบ้างก็จะดีอย่าไปคิดว่าทำไมเราต้องทำนะเขาทำไมเขาไม่ทำล่ะ ก็ถ้าเราโมแต่เกี่ยงกันว่าใครจะทำก่อนอะแล้วเมื่อไหร่มันจะมีการเริ่มทำอันนี้เป็นบอกแบบนี้นะ ส่วนคนคุยเหมือนกันคนคุยมันง่ายคนมีคู่ประมาณนึงนะเพราะว่าคนมีคู่มันคือเหมือนบ้านคบกันมานานอะไรอย่างงี้เนาะแต่ถ้าคนคุยเนี่ยคุณสามารถแบบคิดถึงจังเลย รักนะอะไรเงี้ยบอกได้นะถ้าเกิดคุณอยากบอกคุณอย่าไปคิดว่าฟอร์มเฟิร์มหรือว่าบอกไม่ได้แต่จาก energy อะพูดตรงๆคือเปิ้ลรู้สึกว่า มันด้วยความว่าเขาไม่พูดมั้งเราก็เลยแบบเธอไม่พูดฉันก็ไม่พูดอะไรเงี้ยมันต้องบอกว่าคนคุยอะตอนนี้มันคือ passion นะมันคือความลุ่มหลงกันที่เปลือกไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือความคิดหรือใดๆก็ตามแต่ว่า มันยังไม่ได้เห็นถึงความผูกพันขนาดนั้นคนเราจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นคู่รักได้อะมันต้องมีความรักก่อนแต่ตอนนี้ที่เปิ้ลเห็นนะเฮ้ยมันเร็วมากเลยอะมันยังไม่ต้องรีบเลยเพราะว่ามันยังไม่ได้รักกันเลยอะมันยังแบบไปหากิจกรรมทำด้วยกันก่อนไหมเพื่อสร้างพัฒนาการให้เรารู้สึกว่าเราผูกพันมีการใช้เวลาร่วมกันแล้วก่อเกิดเป็นความรักก่อนไหมตอนนี้คือมันไม่ได้มีความรักอะไรแต่มันมีความรีบอยากจะแบบทางกายอยากจะแบบ ลุ่มหลงอะไรแบบเนี้ยซะมากกว่านะอันนี้เปิ้ลก็เตือนไว้อันนี้คือจากพลังงานไพ่ไม่ได้บอกว่าทุกคนนะ นะถ้าฟังคำแนะนำแล้วจริงฉันเป็นแบบนั้นลองดูค่ะลองบอกรักลองชวนไปเดทนู่นนี่นั่นมันจะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะอันนี้คือคนวันศุกร์นะจ๊ะ